สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนลายตาแหลวนะคะ เริ่มจาก อุปกรณ์เราก็มีเส้นตอก1กรัม แล้วก็ตามด้วยนี้ตามด้วย ขวาทับซ้าย เส้นที่2นะคะ ยก ให้เป็น วางตั้งให้เป็นรูปกากบาทนะคะ เส้นที่2ใส่ตรงนี้ยกด้านขวาขึ้น1เส้น ต่อไปเส้นที่3เส้นที่3เส้นที่4ใส่ด้านล่างฝั่งตรงข้ามนะคะ ต่อไป พอเสร็จแล้วต่อไปเส้นที่5ยก ด้านขวา1เส้นนะคะ จากนั้นก็จัดลงไปให้ชิดกัน เสร็จแล้ว หมุน เส้นต่อไปนะคะให้ขึ้นลายนี้ต้องอยู่ต่อหน้าเรา ต่อไปยก กากบาท1ช่อง2ช่อง ยกขึ้น2เส้นค่ะ เสร็จแล้ว นำกลับมาไขว้กันไว้ค่ะข้างบน ไขว้ข้างล่างนะคะเอาข้างล่างขึ้นมานะคะ ต่อไปหมุนค่ะ หมุน เส้นต่อไปฝั่งนี้ มีกากบาทอยู่1ช่อง ยกขึ้น1เส้นนะคะด้านขวาอันนี้สำหรับคนที่ถนัดขวา เสร็จแล้วหมุนค่ะค่อยๆหมุนนะคะ หมุนไป ต่อไปนะคะ เส้นที่6นะคะ พอมาด้านนี้ ขึ้นเป็น2ช่อง จากเส้นนี้ทับเส้นนี้ให้ยกเส้นนี้ขึ้นแล้วเอาเส้นด้านซ้ายขึ้นมา1เส้น แล้วปล่อยลงค่ะเส้น ต่อไปเส้นที่6นะคะ มีกากบาท2ช่อง1 2ยก2เส้นนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็จัดลงไป เสร็จแล้ว เอาเส้นข้างล่างมาไขว้ไว้ด้านบนนะคะ ต่อไปหมุนค่ะ หมุนด้านไหนก็ได้นะคะซ้ายขวาก็ได้หมุนหรือหมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะแต่ทุกรอบจะสานเหมือนกัน ต่อไปด้านนี้มีกากบาท1 1 2มี2กากบาทมี2คู่ ยกขึ้น2เส้นค่ะ จากนั้นนำข้างล่างขึ้นมาไขว้ไว้ข้างบนค่ะเป็นอันเสร็จต่อไปหมุน พอมาด้านนี้ จะมีกากบาทอยู่2เส้นเหมือนกันนะคะ1 2ถ้าขึ้นลายนี้แสดงว่าถูกต้องหยิบได้2เส้นค่ะ พอเราสานเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆครบรอบเส้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็น3เส้นนะคะกากบาท3ช่องเพิ่มจับเป็น3เส้น ตอนนี้ใกล้จะครบรอบ2แล้วค่ะ1 2นับเลยนะคะทุกรอบ กันลืมค่ะเสร็จแล้วขึ้นมาไขว้ไว้ด้านบนจ้ะ รอบต่อไปนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ ยกซ้ายขึ้น1เส้นขวาขึ้น1เส้นนะคะ จากนั้นซ้ายหยิบ1ขวาลง โอเคทีนี้ก็จะได้กากบาท3ช่อง1 2 3ยก3เส้นค่ะ จากนั้นใส่ลงไป เสร็จแล้ว กลับนำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิม จากนั้นยกขวา1เส้น ยกซ้ายขึ้นมานะคะทับไว้อย่างนี้ ต่อไปหมุน มีกากบาทอยู่1 2ด้านข้างยังไม่ครบยก2เส้นค่ะ ด้านข้างยังไม่หมุนรอบนะคะ จะมีเฉพาะด้านหน้าเราเท่านั้นที่หมุนรอบจากนั้นนำขึ้นมาไขว้ไว้ค่ะ รอบนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นับ1 2 3นะคะมี3ช่อง ถ้าเป็นยกซ้าย1เส้นขวา1เส้น จากนั้นหยิบซ้ายขึ้นมา ปล่อยขวาลง แล้วก็ปล่อยลงนะคะ ก็จะได้3คู่1 2 3จากนั้น ยก3เส้นเสร็จแล้วก็คัดลงไปค่ะ จากนั้นนำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิม ต่อไปหมุน พอมาด้านนี้3เส้นเหมือนเดิมค่ะยกซ้าย1ขวา1หยิบด้านซ้ายขึ้นมา1เส้นปล่อยขวาลงไป ก็จะได้1 2 3ยก3เส้นค่ะใส่ลงไป นำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิมนะคะ หมุนต่อไปค่ะ3เส้น ยกซ้าย ยกขวา1เส้นจากนั้นหยิบด้านซ้ายขึ้นมาแล้วปล่อยขวาข้างขวาลงไป จากนี้เราก็จะได้กากบาท3คู่1 2 3ยกขึ้นมาค่ะ3เส้น จากนั้น เราก็นำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไป หมุน ยกซ้าย1เส้นขวาขึ้น ปล่อยลง ได้กากบาท1 2 3 3ก็ยก3เส้นค่ะ3คู่3เส้น เสร็จแล้วนำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิม ซ้ายขวาขวาทับซ้าย ต่อไป ทีนี้พอรอบนี้ครบรอบแล้วจะกลายเป็น4เส้นมันจะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้ว ให้นับ1 2ซ้ายด้านนี้ขึ้นมาขวา1เส้นหยิบด้านซ้ายขึ้นมา1เส้นแล้วปล่อยข้างขวาลง จากนั้นก็จะได้1 2 3 4เสร็จแล้วใส่ลงไปนะคะ นำขึ้นมาไขว้ไว้ค่ะด้านบนขึ้นมา1 2 3เส้นจากนั้นปล่อย ขวาลงไป1ยกซ้ายขึ้น1ขวา1ซ้าย1ขวา1เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็หมุนนะคะ ยกซ้าย1เส้นมาด้านนี้ ยกขวา1เส้นจากนั้นหยิบขึ้นมาแล้วปล่อยด้านขวาลงไป1เส้น จะได้กากบาท1 2 3ให้ยก3เส้นนะคะ จากนั้นนำขึ้นมาไขว้ไว้ค่ะด้านบน1 2เราหยิบซ้ายขึ้นมาอีก1รอบโอเค ต่อไปนะคะ ก็จะได้มาด้านนี้ ยกซ้าย1ยกขวา2เส้น แล้วยกด้านซ้ายขึ้นมา1เส้นปล่อยขวาลงไป1ซ้ายขึ้น1ขวาลง1จากนั้นก็จะได้1 2 3 4ได้4เส้นนะคะ จากนั้นใส่ลงไปค่ะ นำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิม แล้วไขว้เสร็จแล้วให้หยิบตัวนี้2เส้น แล้วหยิบซ้ายขึ้นมา1เส้นปล่อยขวาลง1ซ้ายขึ้น1ขวาลงโอเคหมุนค่ะ แบบนี้ ยกขวา2เส้น ซ้าย1เส้นนะคะแบบนี้ ยกซ้ายขึ้นมาขวาลงยกซ้ายขึ้นมาขวาลงนะคะจะได้1 2 3 4จากนั้น ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิมค่ะ1 2 3จากนั้นหยิบขวา2หยิบซ้ายขึ้น1ปล่อยขวาลงหยิบซ้ายขึ้น ต่อนะคะหมุนเลยต่อไป พอมาเส้นนี้มันจะเพิ่มเป็น4เส้น ครบรอบก็จะเพิ่มเป็น5เส้น1 2 3 4ให้ยกซ้าย1ยกขวา2เส้น เสร็จแล้ว ยกซ้ายขึ้นมาปล่อยขวาลง1เส้น ซ้ายขึ้นขวาลงจะได้1 2 3 4ใส่ลงไปนะคะ4เส้น จากนั้นนำขึ้นมาไขว้ไว้ค่ะ จะได้แบบนี้ ยก2เส้นนี้ขึ้นมา ซ้ายขึ้น1ขวาลง ซ้ายขึ้นขวาลงต่อไป หมุนค่ะ ยกซ้าย1เส้น ขวา1ยกขึ้นแบบนี้นะคะ ซ้าย2ขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงจากนั้นก็จะได้1 2 3 4เส้นนะคะ สำหรับคนที่ถนัดด้านขวา1จากนั้นนำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วไขว้เสร็จแล้วให้จับ2เส้นนี้ ยกซ้ายขึ้นมา1เส้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงต่อไปหมุนนะคะ ต่อไปนะคะ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้อยู่เส้นนี้มันไม่เหมือนเพื่อนเส้นนี้เอาตัวนี้ลงไปยกขวา1ยกซ้าย1 2 3 4ปล่อยขวาลง เสร็จเรียบร้อย1 2 3 4 5มีอยู่5คู่ยกไป5เส้นค่ะจากนั้นใส่ลงไป จากนั้นนำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิม1 2 3 4ไขว้ไว้4คู่จากนั้นนะหยิบ3ขึ้นมา ขวา3เส้นซ้าย1ปล่อยขวาลงยกซ้ายขึ้นขวาลงยกซ้ายขึ้นขวาลง จากนั้นหมุน ต่อไป ยกซ้าย1เส้นขวา1ซ้าย1ยกขึ้น1แล้วก็อีก1เส้นปล่อยขวาลงก็จะได้3คู่4คู่1 2 3 4ยกขึ้นมาทั้งหมด4เส้นนะคะ ใส่ด้านนี้ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนำขึ้นมาไขว้ไว้เหมือนเดิม ต่อไปนะคะหมุน ไม่ว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็สานเหมือนเดิมนะคะมันอยู่ที่ลายเดิมเพียงแค่ว่าหมุน ซ้ายหมุนขวาตามที่เราถนัดจากนั้นยกขึ้นมา1 2 3ซ้ายยกขึ้นมา ขวายก1ซ้ายยกขึ้นมาเส้นหนึ่งขวาปล่อยลงก็จะได้1 2 3 4 5ยกขึ้นมา5เส้นค่ะใส่ลงไป1 2 3 4ต่อไปจับขวา3เส้น ซ้าย1ขวาลง ซ้ายขึ้นขวาลงนะคะต่อไปหมุนค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ลายตะแหลวแล้วนะคะในแบบของเราเราจะเอากี่นิ้ว1 2 3 4 5 6นิ้ว ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ